สิไก่สันดอกนายามสุขนั้นเจ้าอยู่ใส่ จางว่าวอนวอนเออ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  เออ นะเท พาทอนไทย ผู้เทียบคันตาใส คันได้ยินเสียงอาตมาไปข่าววอนวาน นะเชิญไปเตือนนอไปเอินเอาวิญญาณมาให้ เนี่ย คือวิญญาณคุณพ่อน้อยบุญเย็นนี่ละแม่ คือวิญญาณคุณพ่อน้อยบุญเย็นนี่ละแม่โยฝากผ้าดอกเลเลแจกคำว่าทินได้ นะ ได้ ละพี่น้องพวกแม่ใหญ่ ที่มา ฟังเป็นจังใดเด่นนอ ทานผู้ฟังดอกเสียงสอน นะ ลานนครมาเทศให้ เพิ่นอาจารย์ขวัญชัยมาเทศให้เพิ่นอาจารย์สุริยามาเทศให้ฉลองงานของพองเออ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 ใหญ่ นักสมควรกันแล้วละไป สมพอดีแล้วพี่น้องคันลานน้อยสิสั่งลา นะเอาเสือว่าความตายนี่เป็นของแน่เป็นของนอนพุทธองค์ตรัสสอนว่าแน่จริงนั่นคือว่า นะบ่ ตายน มกาตายเท่า นะบ่ตายเหงา กาตายพากจากกันไป คนละกำแสนสิโอ อาวบ่เป็น นะตายอีหลี บ่แม่นตายดอกเล่นเล่นนะเช่นพวกมัวลาคนนาง สายยางเขาแสดงเหตุเอาสมแต่เป็นเรื่องนะเพียงเป็นบทลาครเล่นละบทลาคร เอิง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  เอิง เอิงนะตามนา ที นะโอ้ยคันแม่นตายดอกอีหลีแสดงเอากะบ่ได้ ตายแล้วผัดเนาเมนนะยกตัวอย่างอาทิเช่นนะคือคุณพ่อน้อยบุญเย็นผู้ตายไป เด้ นอม นะไผ ก็เหี่ยวหาเชียดอยากเห็นอยากเจอพ่อ นะนางนอนลอยอยากเห็น หน้าคามแหลงมา ไทย นาง จม มาอยากเห็นแท้ลาน้อมมา อยากพบแท้ละนอนอแล้วกะซ้ำนอ เชียดอยากพอ ขาบ่พอโอ้นอวางดอกเว้นคำนะเชียดอยากหาดอกพานพวบซ้ำงมเข็มอยู่ใน น้ำมาโยมพ่อน้อยเอิงเอิงเอิง เอิง เอิง ย พ่อน้อยบุญเย็นเอ้ยบ่เห็นตัวบ่เห็นหน้าบ่เห็นหูเห็นตา เจ้าเหลือไว้แต่เพียง เสื่อม คือสิไก่สันดอกนายามสุขนั้นเจ้าอยู่ใส่ จางว่าวอนวอนเออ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  เออ เออ นะเท พาทอนไทย ผู้หูเทียบคันตาใส คันได้ยินเสียงอาตมาไปข่าววอนวาน นะเชิญไปเตือนนอไปเอินเอาวิญญาณมาให้ เนี่ยคือวิญญาณคุณพ่อน้อยบุญเย็นนี่ละแม่ คือวิญญาณคุณพ่อน้อยบุญเย็นนี่ละแม่โยฝากผ้าดอกเลเลแจกคำว่าทินได้ นะสิอยู่เหนือเหลืออยู่ใต้ แจมบวกให้ดอกนาสวนขอเชิญชวนเจ้ามา ลาไฟ พาลาแต่วัน นี้นะ พอหน่อยเอ้ยลูกบอดีนอผิดพอง แม่วาสนาบอดีนอผิดพองมองหัวใจอีพ่อเจ้าคันดำ เพื่อเสียศักดิ์ศรีเจ้าดำขังอภัยบางบัดพูดจาเด้อพ่อเด้อพ่ออย่าได้โกรธข้าถือเป็นเรื่องของมนุษย์เด้อพ่อน้อยเด้อ เมื่อที่สุดกะจังหายบ่นายสั่งและขังคอมนะขอแต่วิญญาณเจ้า มาไว้ไว้ ยาสา อยู่ นะว่ามาเด้อ อดวงวิญญาณอีพ่อน้อยบุญเย็นนี่ละแม่ นะมา กินปลามา กินข้าวโภชนังที่ลูกเจ้า ที่เมียเจ้าที่ญาติพี่น้องโนนพยอมเจ้าเพิ่นได้ แต่งแล้วจังแยงสู่ป่าสวรรค์นั่นดอกหลวงบุญเนม นะว่ามาเดือ ดวงวิญญาณอีพ่อน้อยบุญเย็นนี่ละแม่ นะคุณพ่อเอ๋ยเสร็จพิธีนี้แล้ว อีแม่น้อของเจ้า คุณยายของเจ้าเสียทานของทานเขาเก็บหัตถิบรรจุถาดชาตินี้มีทอนี่ที่นาจังหวมกันเด้อแม่เด้อเด้อพ่อเด้อขอกุศลส่วนนี้นั้นนะจงได้ซอยบรรเทาทุกข์ให้เจ้าสุขตามสบายอย่าได้มีดอกเลือดร้อน นะ เอาละเนาะตอนนี้ถึงที่อวสานขอเทศทรงดวงวิญญาณ ในเท้าคืนดอกเมืองฟ้า นะจางว่าไป สาเดิง ดวงวิญญาณคุณพ่อน้อยบุญเย็นนี่ละแม่ นะแต่ห้ามไปนอ ภายกำทางไฟหอนสู่อบาย นะขอเชิญดวงวิญญาณคุณพ่อน้อยบุญเย็นจงได้คาเคลื่อนย้าย นะไปสู่ที่แดนสวรรค์อันเป็นองค์เทวานอยู่ถึงสวรรค์ฟ้า นะว่า ลา เด้อ แม่จุมจีเอ้ยแม่วาสนาเอ้ยแม่มณีเอ้ยพ่อสมจิตเอ้ยตลอดทั้งลูกเต้าทุกคนเอ้ยให้เจ้าทำนอบุญสร้างกุศลทานหาพ่อเนหาพ่อ แนมเนืมนะโอ้ยทางตักบาตรและญาตินามอย่าลืมทิมดอกวัดว่า พ่อน้อยบุญเย็นพ่อของเจ้าผู้ที่ตายไปแล้วนาบ่มีให้ ดอกนาส่วน การค้าขายง่ายมือแม่นบ่มีคือทาง เพียมนะมีตาใสคามบุญกรรมตั้งแต่ก่อนตั้งแต่ก่อนกับทั้งลูกคนหน่อยกับทั้งพี่และน้องสิพาสร้างดอกสงครามนะอีกอันหนึ่งลูกของพ่อ สุคนเอ้ยลูกของพ่อสุคนเอ้ยหยาบเข้ามามานี่หยาบเข้ามาพ่อสิสั่ง หยาบมานั่งไข่ไข่ พ่อสิได้ว่าสั่งลาม นะลูกพ่อเอ้ยพ่อผู้ตายไปแล้ว นะ พูดเป็นห่วงดอกน้ำลาย ตายเป็นผีคะนิ่งน้ำห่วงหลายแต่ฝูงเจ้า นา พรชัยเอ้ย นี่พาลัดเอ้ยน้องก็ให้ฮักพี่พี่ก็ให้น้องฮักน้อง ให้เว้าของปองดองกัน มีแนวใดให้ปรึกษาอย่าด่ากัน กวนชาวบ้าน นะคนสินินทาพื้น ยามบิดาเจ้าบ่อยู่เจ้าบ่ อยู่ ตูลูเอ้ยลูกแก้วพอลาแล้วให้อยู่ดี นะจางว่าสาธุสาธุเด้อ บุญกุศลใดก็ดีนะอีแม่ยายจุ่มจีได้สร้างแม่วาสนาได้สร้างแม่มณีพ่อสมจิตแม่เย้าวมันได้สร้างพ่ออภิวัตแม่สมควรได้สร้างพ่อสมนึกแม่อารีรักได้สร้างตลอดทั้งลูกอีพ่อน้อยได้สร้างเป็นหนทางดอกเตี้ยวไต เป็นบันไดขาดขึ้นถึงฟ้า ทาเวมาเนื้อ นะ เออโยมฟังเทศมือนี่ก็คือดังเดียวกันดอกโยมเดือให้ได้ไปเมืองแมนอยู่ถึงสวรรค์ฟ้า นะเอาละเนาะตอนนี้ขอเทศทรงดวงวิญญาณ
อ่าคันมีผู้มีตะไลกระจุดทรงดวงวิญญาณสะดือ
เอาละเนาะตอนนี้ขอเทศทรง ดวงวิญญาณทั้งอวยพรแถมน้ำมือส่งวิญญาณคืนคงเอวังปงลงไว้วิญญาณไปเคลื่อนจากที่เอาละน้องขันสมเน ให้ตีของ นะ แม่นสวงผ่าน ละแม่นสวงผ่าน โอ้ โอ้ โอ้ย นอ นอ
สา